พ่อมีความคิดว่าเราตามหลวงตาไปเกือบทุกที่ที่มีงาน ท่านคิดว่างมงาย เพราะหลวงปู่บอกว่าสวดที่บ้านก็ได้ เราจะอธิบายอย่างไรดีคะ
ถูก ถูกนะ ถูกนะไม่ต้องตาม อยู่บ้านเลย สึกไปก็ดูสมัยก่อนนะและยิ่งฆราวาสเนี่ยนะยิ่งทำงานราชการเนี่ยนะ คืนวันศุกร์ วัดสแกเขาว่านานๆไปทีนะเดือนละครั้งสองครั้งนึกถึงหลวงพ่อค่อยไป กลับบ้านเลย อธิษฐานคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์เช้าวันจันทร์ไปทำงาน คิดดูอาทิตย์หนึ่งต้องหลายคืนอยู่บนห้องพระนะยืนเดินนั่งนอนสวดอยู่นั่นนะ ก็ไม่ต้องไปพูดถึง